วัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง อำเภอรัตนบุรีพี่น้องบ้านผือจังหวัดสุรินทร์พ้อกันอีกแล้วปีนี้ บ่ตายง่ายดอกข่อยนี่บ่ตายง่าย <laughs> มาลงดีคักแท้บ้านนี้ <laughs> เป็นยูทูบเบอร์ค่ะพี่น้อง ปีนี้เป็นยูทูบเบอร์เฮ็ดช่องเกี่ยวกับเลขกับเบอร์ มองใดออกเลขแม่นออกเลขคิวมองใดที่ว่าขังขังตะเคียนมองใดขัง ช่องได้เป็นรัตนศิลป์นี่ล่ะ ไปทายถ้ำให้พี่น้องให้ได้เบิ่งได้โชคได้ลาภนำกัน ตอนนี้ตาแหกพี่น้องเอ้ยกำลังมาแห้งบอกเลขต่อกันถือมาแล้วหางวด งวดนี้เป็นงวดที่6เพิ่นเสียอีก ตาแหกนี่ยายเอ็นเป็นเจ้าของหน้าเป็นร่างทรงพร้อมได้พี่น้อง บอกเลขคิวคิวมื้อนี้ช่องยายแป้นสิมาทายถ้ำให้พี่น้องให้ได้เบิ่งได้โชคกัน ได้โชคได้ลาภนำกันเอาผีบ้าทางไหนเลยมีฮือบัดนี้ เมียมื้อนี่ถือโกโดโกโดมาว่ามันพระถังซัมจั๋งที่ไปอัญเชิญปไตยปิฎกทางไหนเอาโลด มาลอยกระทงถือมาลอยอังคารก็ว่า
ตาแหก บอกเลขถือ
โอ้
หางวดแล้วงวดนี้เป็นงวดที่หกที่มาเอาเลขค่ะเอาไว้หน้าบ่ได้คนที่ลอยคนที่ลากเอา
ปิ โอ้งวดนี้
ไปใส่กับไปน้ำ
งวดที่6 ถ้าเพิ่นบอกว่าถืองวดนี้เช็ดจังไหน
แมน ปากหมา ได้กินน้ำนี่ก็แต่แหกตัวเอาเพิ่นไปอย่างนั้น
ใส่
นั่น
เอาเป็นไผเป็นข่อยไทยเจ้ามึงเจ้าไทยข่อยอยู่นี่
มึงไทยไผไทยเฮ้าตี
โอติ โอติ
โอ้นักดนตรีมือแซก
โอติโอ้
มือแซกสาว
ติ
เพิ่นมาหากันมาหากันมาหาหนาเวทีนี่แหละ
ติ
พี่น้อง
เอาเพิ่นก็อยากถ่ายรูปน้ำเนาะ
โอ้
ถ่ายกันบ่เป็นหยังดอกเฮากับถ่ายเจ้าเจ้ากับถ่ายข่อยอยู่ศาสตร์นี่แหล้ว
พี่ ผู้นั้นเฮ็ดช่องคือกันมานั่น
เออช่องหยังของเจ้า
นักพัฒน์จัดให้ครับ
ติ ได้ยินแต่จัดให้ข่อยก็จัดให้คือกันล่ะ
งวดนี้เป็นงวดที่หก
พี่
พี่น้องถ่าเด้อ
เออ
รับรองคิวแน่นอนไม่ใช่ทุ่มเต็มที่
ข่อยอยากฮู้ผู้เป็นผีเขามาเขาเจ้าแม่เพิ่นบ่ขี้เกียจเตีย
เอาผู้มาเข้ากับซ้ำเฮ้านี่เนาะ
อาบน้ำอาบน้ำบ่วางแรงนี่
ตัวกระโปงคือกันนี่แหละ บอกว่าเพราะว่าตาแหกคนบ่มักอาบน้ำก็เลยว่าอาบเพิ่นติขิว
ที่ไปที่มาของตาเฮียนี่มาจากไสพี่
ที่แรกฝันเห็น
เออ
ให้ปูดปูดมาเสียใจหลายผู้บ่าวถิ่มอกหักมากนะ
เอาตาเฮียจะได้ไปสิอกหัก
เอ้าเราว่าแมนผู้ชายแท้เราเป็นยิ่ง
อุ้ยตาเฮีย
เราเป็น
ตาเฮียกระเทยจะมีอยู่ติ
นี่แล้ว
เพิ่นซื้อหยัง
จำซื้อว่าอะไรมิแต่บอกว่าเอิญกับเจ๊ซื้อ
ใส่เดี๋ยวนี้
เจ๊แหก
เอามีอีหลีตัวละมื้อนี้เราสินตุ่มเอิกอยู่นั่นน่ะ
แม่เราจะอาบน้ำตี
ป้ามีหอดเครื่องทำน้ำอุ่นมีหอดพัดลมมีหอดตู้เย็นก็เป็นตาอยู่อยู่ได้ล่ะพี่
แล้วก็รวยเราในหันมุสังเขียนใส่เหนือ พี่น้องกำลังไหลมาอยู่นี่
เออ
ที่มาเอาเลขตองวดตองวดพี่น้องทาวเรื่องวดนี้กับชิวคือกัน
เออ เออ
ทาวทาว
เอามาเดี๋ยวตัวนั้นใช้บ้านเจ้า
ใส่
นี่เด้
เอาว่ามันผู้ผมเน่านี่ นั่นยายน้อยกับมาแล้วถึงหลายปันไหนยายน้อยมาหัน
400,000งวดว่ามึงหัน
ยาย เหลิมเท่าใดเท่าใด
20,000
บรรลุนได้หลายเป็นไหน มันก็เป็นใบมันก็ซื้อเลขถือคือกัน
ก็ได้
ได้ จักบาทมาหัน 20,000 2,000 200เท่าไหร่ขัน
เออ เออ
20 บาท 20 บาทขันบอกเป็นเนาะหากินข้อคนเลยเอ้ามาอีกแล้วผู้โชคดี
มาเถอะมาเถอะเราจะให้โชคดีซื้อเลขถึงนะหมอ
เจ้าถึงแล้วคนจังหวัดละเจ
เอาก็ได้ถึงดูนะได้เลขว่าได้ถึงวันผู้หันดีใจว่าซะ
เพิ่งถือเป็นครั้งแรกในชีวิต
แม่
ถือหลายปานนี้ปานนี้
มีสีพูดมีสี ซื้อเบิด4,000เลี้ยงงูเบิด5,000ไม่ยังอีก เอาลอยพูดลอยอีก
เจ้าบุญมาจากไหนปานนี้
เอาคอยบนว่าขันคอยถือเลขขอสิมาเอาไก่มาถวายแต่ว่าเพื่อนสาวกันอีบนเลยว่ากันถือเลขสิมาถอดส่งถอดสิ่งฟอดออกแต่แหกทักสามรอบสันดอก
ไปแก้บน
แม่ง ถ้าเขียนชีวิตอ้อมรอบ เฮ็ดจังไรระบาดคนฉันบ่หลับเสียออก
จะมันยึดหมองติดเนาะ
หาเสียเจ้าของเสียทีเดียว
มาแบบนี้
แก้บนที่ที่แก้ฝาพอดอ้อม
แม่
เอาแก้เลย
เอาแก้จังไหนคนตาเป็นหางก็อยากอายตัว
เอาที่รับตาไม่ดอกรับตาบ่เบิ่ง
รับตาได้มูเจ้า เอา อาจารย์กาแฟเปิดเพลงมันมาให้ดูสิพรอ้อมตาแห่สะดอกเพื่อนสาวฉันนะ เอา คือเป็นดนตรีหนังปูแบบนี้เอามันก็ถือข้างมันแต่แล้วบัดนี้เอา แก่บนแล้ว เอาแก่ลางพร้อมวิดา แม่หัวเงินหัวรอกเลย เอาใส่ไว้เพื่อนสาว
เอาเพลงมันมันแต่เพลงดนตรีสดบ่ได้ที่มันจังมัน
เอาดนตรีสดสิ อาจารย์ดนตรีขอสาวแหล่แม่ เอาเลยเพื่อนสาว
เอา ก็คือไก่ตอนทีแถวบ้านนี้
อยากเอากันไหลลงไปซะ เอาเล็กน้อยเขาสิไหลให้
ลูกหลานเขาสิให้ไหลให้
เอาขึ้นมาขึ้นมาจะไว้ด่าไปตั้งคุณ หามึงด่าแหลกกัน
เอา
มา
เอ็นตาแล้วจักที่กินเขาก็หยังจักที่แซ่บไป มาแม่เขามาได้เวลาเอาเลขแล้วบันได้เลข มามาหยังก็มาพอแต่แหกเอ้ยซอยลูกซอยหลานเด้อบัดนี้เด้อมือตาอ้าปากได้ให้คิ้วคือเก่าเด้อสามตัวตรงๆให้ถึงเด้อพ่อเด้อ
วินาทีสำคัญมาถึงแล้วพี่น้อง
เฮ็ดกี้แหกเด้อ ว่าพระเจ้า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  สอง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 คนแมงหอดแมงมีตองมีตีเด็กน้อยนักเรียนกลางกินไว้กว
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่กินกู
มาแล้วมาแล้วมา
ปวดหัวปวดแม่ด้วย
เอา
ไม่สูญจับสูญปวดอยู่แห้ง เสียใจแล้วเลย
โอ้ยห่าดังแม่กูนึกว่าจะพูดไปเกิดไปแล้วมึงยังมาอีกอยู่ติ
กูสูญ
สูหยัง
กูจะมาเนี่ยกูจะผัวฝรั่งเข่าให้ว่าแข็ง
เอา หัวมึงนี่ค่อยแข็งบ่แข็งกูว่ามึงนี่กูจะมาขอเลยมึงสิออกหรือบ่ออก
กูว่า
มึงบ่ออกแม่นบ่บ่ออกมึงเจอ
เอามิดไปนี่ เอาได้หายใจด้วย
เออ
โอ้ไง ตามแม่ว่าถามกูหนีเด้
เอาเรื่องนี้บ่ งวดต่อไปตัวไหนเนาะ
งวดนี้เป็นงวดสุดท้าย กูที่บอกอีกกูที่หนีจากประเทศไทยไปอยู่อิสราเอล
เอา ไปหา ตายที่อิสราเอลตั้งแต่เขามีคนส่งคนไทยกลับบ้านอยู่
ใต้เขาเป็นยังกัน
เอาเขายิงกัน
ว่ากูบ่รู้กูนอนนะ
กูจะเข้าสารบ้านเมืองเนาะ
งวดนี้
บอกได้ถึงว่านี่โตไหน
กระดาษมาปากกามา
ปากกาปากกา
มัดมันไปได้นะโอ้ยผมกูก็ยุ่งไหม
กูจักสาเนี่ยพอ
นั่นน่ะบ่อาบเนาะ
ตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้ว
ชัดเจนเลยพี่น้อง
นี่
เอาคือปีนหัวกลับหัวเป็นสัญญาสีเบิ้งออก
ตัวนี้ มึงกองดาบใส่กูเห็ดหยัง
เอากับพอ กลับหัวลงมันอ่านบ่ออก
ขอโทษกูได้หยังมาถวายกู
น้ำแดงปูน้ำแดงปู
กูบ่กินน้ำแดงบ่กินน้ำหวานกูเป็นเบาหวาน
ไก่ไก่พอไก่
บ่กินไก่เป็นโรคเกา
สิกินหยังสันน่ะ
อยากกินใส่สูตับสู
ปาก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  โอ้มึงมากูสีดำมึง
เอาไปใจแล้ว
พี่มันบอกออกพี่
มึงสิออกหรือบ่ออก
มันบอกออกอีกเอาอีก
มึงบ่ออกเป็นบ่ ออกหรือบ่ออก
มึงออกไป เดี๋ยว มึงออกบ่ เอาอีก เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ยัง มันทำถามมันจะพาอีก มึงออกไป มันเจ็บ
มาทำเท้า
มันต้องมีเสียมันออกมา
เอามานี่แล้วกูตีมึงลงเลี้ยงมาเปลี่ยน
มันต้องเจ็บแห้งเจ็บตัว
มึงสิออกบ่ออก เอาแม่ข้าเลี้ยงตี
โคตรพ่อโคตรแม่มึงนะ ได้ผัวฝรั่งกับผัวไทยมาแข่ง
มึงเรียน มึงเรียนแบบป่ะ นี่กับข้ามมา
โคตรพ่อโคตรแม่มึงนะเสียใจแน่นะ ขอบคุณค่ะ
สู้ๆเป็นแรงใจนะครับพี่น้องครับ ครับเล็กๆน้อยๆครับจากทีมงานลูกหลานรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ส่ง